สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ ตอนนี้เสียงชมกระหึ่มเลยนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครเป็นทีมงานค่ายสามเศียรนะลองเข้าไปดูได้ในประมาณ สองสาม คลิปก่อนหน้านี้ นอกจากจะชมเรื่อง ซี จี แล้วเนี่ยยังชมเรื่องของการดำเนินเรื่องด้วยนะ ที่ดูกลมกล่อมอันนี้ความเห็นของดินเอง ที่ดูสนุก แม้ว่าจะเพิ่มตัวละคร แม้ว่าจะมีเรื่องราวที่ต่างไปจากเวอร์ชั่นเดิม ใครดูเวอร์ชั่นเดิม หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเวอร์ชันนี้สนุกจริงๆ แล้วดินก็รู้สึกแบบนั้นด้วยนะครับ คุณผู้ชมล่ะรู้สึกเหมือนกันไหม แล้วสิ่งที่อยู่ในช่วงโค้งจะได้เห็นในตอนที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ไม่รู้จะเห็นตอนจบด้วยหรือเปล่า ก็คือพระศิวะนี่แหละ ที่เสียงชมก็มาเยอะมากบอกว่าเฮ้ยจักรวาลสามเศียรไปไกลถึงขนาดนี้แล้วเหรอ คือรูปลักษณ์พระศิวะแบบนี้เราไม่เคยเห็นในจักรวาลสามเศียร แล้วก็ตรงตามต้นฉบับ แบบที่เราเคยเห็นนะครับ ว่าจะเป็นรูปร่าง ขอพูดแบบบ้านๆบ้านๆงูที่คอนะครับ หัวกะโหลกทรงผมพระเนตรท่าทาง เหมือนมาก แล้วใครแสดงล่ะคุณผู้ชม และในจักรวาลสามเศียรก่อนหน้านี้คืออะไร ที่คุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยมันก้าวไกลไปขนาดนี้แล้วพระศิวะในแบบของสามเศียรจริงๆก่อนหน้านี้เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันแต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมครับ อย่างแรกที่เราดูกันในวันนี้เนี่ย เป็นไปตามที่เราคุยกันไว้เลยที่เราวิเคราะห์กันไว้ว่าพระมเหสีจุฑามณีเนี่ย จะพาพระสุทนไปคุยกันที่ห้องต้นระลึกชาตินะครับ แล้วก็เข้าไปคุยอ้าวได้รู้เรื่องรัตนาแล้วเออแต่ก็ เอ่อยังไม่มีการบอกภัทราวดีเลยเนาะเอ้ยภัทราภัทราไม่ใช่ภัทราวดี ภัทราผู้เป็นน้องสาวอะอยากให้รู้จริงๆอยากให้ข่าวนี้ไปถึง เออมโนราก็ยังไม่ได้บอกแต่ว่าอันเนี้ยพระสุทนได้บอกกับพระมเหสีจุฑามณีแล้วก็ทราบเรื่องละนะก็หวังว่าจะมีการไปบอกกันนะอ่ะสะพานเพชรพลอยอ๋อเกิดขึ้นจากการที่พระสุทนนะครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็เชื่อมโยงกับต้นระลึกชาติซึ่งรัตนาให้ไว้และเขาเก็บไว้ที่ห้องของเขาเองก็เชื่อมกัน สุดท้ายมันจะเกิดขึ้นในวันที่สามดินเชื่อแบบนั้นแล้วรอดูความสวยงามสะพานทุ่งอะไรนะดอกไม้สีเงินสีทองเราเห็นไปละ คราวนี้เพชรพลอยมันจะวิบวับวิบวับยังไงบ้าง อยากเห็นจริงๆครับเดี๋ยวมารอดูแต่มันยังไม่จบแบบนั้นนะเพราะว่าข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายจริงๆแล้วนะอันนี้เพราะว่า ถ้ามีมากกว่านี้ละครจะไม่จบคุณผู้ชมแล้วก็บางคนนะครับแสดงความคิดเห็นมาบอกว่า พระสุทนจะต้องมายกเขาไกรลาสหรือเปล่าโอ้ จะขนาดนั้นเลยเหรอ พระสุทนจะต้องไปรำแล้วดูซิว่าใครคือมโนราหรือเปล่าแบบทำให้หน้าทั้งเจ็ดนางเหมือนกันอันนี้ก็จะไปเหมือนกับเวอร์ชันเดิมแต่นินว่า ถ้าเล่าลักษณะนี้นะถ้ามีการรำแล้วแล้วเลือกแบบดูนะก็จะอาจจะมีการดัดดัดนิดนึงเพราะว่าจากที่ดูมาการเล่าเรื่องเนี่ยเราเดาไม่ได้เลยอะมันสนุกตรงนี้แหละ นะ ติดตามไปด้วยกันคุณผู้ชม และช่วงโค้งสุดท้ายอย่างที่บอก พระศิวะมา มันจะต้องเป็นข้อสุดท้ายจริงๆเพราะพระมเหสีจุฑามณีบอกว่าพระองค์ต้องถวายคำสัญญาแล้วแหละ อ่าจะมาตุกติกไม่ได้แล้วต้องถวายคำสัญญาอย่างที่บอกไปเมื่อวาน ข้อสุดท้ายมันคืออะไร มันคือสิ่งที่ท่านท้าวทุมราชจะยอมรับแล้วสัญญาแล้วเนี่ยตุกติกไม่ได้นะพระศิวะผู้ที่ ยิ่งใหญ่ ดูแลในสามโลก นะอันนี้ในจักรวาลสามเศียรก็เล่าไว้ เดี๋ยวมารอดูกันคุณผู้ชมแต่แบบเฮ้ยใครแสดงอย่างที่บอก บอกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะเป็นคำถามที่หลายคนถามมานี่คือ ซี จี นะคุณผู้ชมไม่ได้ใช้คนแสดงเป็น ซี จี นะแต่เป็น ซี จี ที่เฮ้ยดูแล้วแบบแว็บแรกเอาแว็บแรกก่อน เฮ้ยใครอะ แว็บสองแว็บสามหรือดูอีกหลายๆรอบก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคน คือถ้าเราไม่ได้รู้สึกแบบแว็บแรกนะว่าเอ้ยใครอะไรเงี้ยนั่นคือ ซี จี เลยเรามองออกแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ย ใครแสดงเนี่ย แล้วถามย้ำๆกันมาแล้วมีหลายคำถามหมายถึงว่าถามกันมาหลายคน นั่นก็ตอกย้ำว่า ซี จี เขาสมจริงมากครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าพระศิวะนะครับที่เราจะได้เห็นกันไม่เคยปรากฏมาก่อนแบบนี้รูปลักษณ์แบบนี้ในจักรวาลสามเศียร เพราะว่าเป็นเหมือนออกไปทางอินเดียนะครับ แบบที่เราเคยเห็นน่ะไม่ว่าจะเป็นรูปปั้น หรืออะไรก็ตามภาพนะก็จะเป็นลักษณะนี้เลย แต่ว่าในจักรวาลสามเศียรที่ผ่านมาอันนี้ย้ำแล้วนะว่าเป็น ซี จี นะไม่ใช่คนแต่ว่าคนที่เคยเป็นพระศิวะในจักรวาลสามเศียรเนี่ยคุณผู้ชม มีสองคนแต่มันก็มีความต่างกันก็คืออยู่ในเรื่องเทพสามฤดู ที่จะชัดที่สุดนะ อ่ะต้องบอกก่อนว่าพระศิวะกับพระอิศวร องค์เดียวกันนะเพียงแต่เราจะเรียกต่างกัน นะโดยมากเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระศิวะแหละแต่ว่าถ้าเป็นแบบไทยๆเนี่ยก็จะเรียกว่าพระอิศวร อ่ะในเรื่องเทพสามฤดูไปดูคนแรกก่อนนี่น้องบุ๊กภพสินโตสกุลจะเห็นว่ามีความคล้ายกับพระศิวะ ที่เราจะได้เห็นในพระสุธนมโนรานะท่าทางหรือว่างู แต่ว่าก็ยังไม่มาเต็มแล้วอันนี้ถ้ามองดูเนี่ยก็จะมาในในมียังมีความแบบไทยๆไม่ว่าเครื่องหัวที่ใส่อยู่ อ่ะมองดูก็จะยังมองเห็นว่าเออเนี่ยแบบแบบไทยๆเป็น เจ้าที่ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ดูแลสามโลกและเป็นคนส่งเทพสามฤดูมาเกิดนะเรามีมาตุรีคอยรับใช้ใกล้ชิด ท่าทางก็จะคล้ายๆกันกับที่เราจะได้เห็นนะเนี่ยอาจจะที่ดูนะ แล้วก็ ไม่ได้ใส่เสื้อ แล้วก็จะมีช่วงของการร่ายรำเนี่ย ก็จะมีท่าทางที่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 คล้ายไปทางแบบภาพจำที่เราเห็น นะครับออกไปทางแบบผสมผสานกันอ่ะ อ่า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเทพสามฤดูที่ เป็นพระศิวะนะครับที่แสดงโดยน้องบุ๊คภพสินโตสกุล แล้วก็พอลงมาโลกมนุษย์เนี่ยก็จะเรียกว่าองค์อิสรา ก็ย้อนกลับไปในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับ พระอิศวร ก็แสดงโดยพี่หนึ่งมาลิชชัยโสพลเนี่ยเนี่ยจะเห็นไหมว่าต่างกันเลย อันนี้คือจะออกแบบไทยจ๋าในจักรวาลสามเศียรเลยนะ อ่าการแต่งกายอะ ท่าทาง อะไรต่างๆก็ยังอยู่แบบแบบไทยไทยเลยอะ อ่า อันนี้เป็นเทพสามฤดูเวอร์ชันก่อนนู่นเลยอะลองเทียบกันพระศิวะองค์อิสรานะครับจากเทพสามฤดูทั้งสองเวอร์ชัน นี่พี่หนึ่งมาลิชชัยโสพลกับน้องบุ๊คภพสินโตสกุล เห็นว่าจะมีความต่างกัน ไทยจ๋าเลยกับผสมผสานก็ยังมีความเป็นไทย กับค่อนไปทางรูปลักษณ์ของพระศิวะในภาพจำที่ เราเคยเห็น นะในรูปหรือว่ารูปปั้นหรือว่าตามทีวีที่เคย นำมาทำนะ เออก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละถึงบอกว่าหลายคนถึงบอกว่าภาพรูปลักษณ์ของพระศิวะที่เราจะได้เห็น ในจักรวาลสามเศียรในรอบนี้เนี่ย ไปไกลมากแล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนนะครับแต่ก็ต้องขอชมว่าทำได้เหมือนจริงแล้วก็สวยงามมากจริงคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหมครับแล้วก็พระศิวะเองเนี่ยก็จะบอกก่อนที่จะกลับไปนะบอกว่าดีทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนี่แหละคุณผู้ชมมันโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ จบไหม ดินคิดว่าจบนะเออเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าพระสุทนจะต้องทำภารกิจสุดท้าย ถ้าสำเร็จก็จบ ติดตามไปด้วยกันคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับใครที่เล่น TikTok นะ ชวนไปนะครับกดติดตามที่นี่นี่แอด Pacharapapon นะ ก็ คือถ้าเกิดครบพันคนเนี้ยดินจะไปไลฟ์สดที่นั่นบ่อยๆอ่าเพราะว่าไลฟ์สดใน YouTube มันมันจะทับซ้อนกับคลิปไง อ่าเราก็อาจจะลงคลิปเดี๋ยวไม่แน่นะถ้าเกิดครบสักห้าร้อย ห้าร้อยเดี๋ยวดินจะ ให้ขอหนึ่งเพลงอ่าเดี๋ยวรอดูกันนะเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะถ้าเกิดใครอยากติดตามกันที่ TikTok ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง นะมันต้องพันคนนะถึงจะ ถ่ายทอดสดได้ นะส่วนที่ YouTube Pacharapapon คุณผู้ชมกดติดตามไว้นะเพราะว่าเรื่องของเขาไกรลาด ป่าหิมพานต์สระอโนดาตเนี่ยเฮ้ยพอดูดูไปแล้วอ่ะ มีอยู่จริงแล้วมีคนเคยไปแล้วดินเจอแล้วด้วย เจอคนที่เคยไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาจะมาคุยกันแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะจะเป็นคลิปต่อไปจะเป็นคลิปไหนคุณผู้ชมไม่อยากพลาดกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ